สวัสดีค่ะ นางสาวชื่นกมล กุลวงษ์ค่ะ รายวิชา เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาค้นคว้าเสนอ อาจารย์ธีรพัฒน์ ถิ่นแสนดีค่ะ
หน่วยที่ ห้า ทรัพยากรสารสนเทศเพื่อการอ้างอิง ทรัพยากรสารสนเทศเพื่อการอ้างอิงจะประกอบไปด้วย หนังสืออ้างอิงทางภูมิศาสตร์ สิ่งพิมพ์รัฐบาล ดัชนีค่ะ ค่ะสำหรับหนังสืออ้างอิงทางภูมิศาสตร์ คือหนังสือที่อ้างอิง เป็นแหล่งข้อมูลให้ข้อเท็จจริงด้านภูมิศาสตร์ เกี่ยวกับสถานที่ที่ตั้งของทวีปประเทศเมืองมหาสมุทร ทะเลแม่น้ำภูเขาแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ภูมิอากาศเป็นต้นและยังเป็นเครื่องมือเชื่อมโยงระหว่างสังคมมนุษย์ค่ะ หนังสืออ้างอิงทางภูมิศาสตร์แบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ ๆ ดังนี้ หนึ่ง แผนที่และหนังสือแผนที่ สอง อักขรานุกรมภูมิศาสตร์ สาม หนังสือนำเที่ยวค่ะสำหรับสิ่งพิมพ์ของสถาบันมีสองชนิดใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง สิ่งพิมพ์รัฐบาล หมายถึงสิ่งพิมพ์ที่พิมพ์เผยแพร่โดยหน่วยงานในสังกัดของรัฐบาลมีเนื้อหาสาระหลากหลาย เช่น รายงานการบริหาร รายงานสถิติ คู่มือการปฏิบัติการ รายงานการประชุมทางวิชาการ รายงานวิจัย จัดทำขึ้นหลายรูปแบบ เป็นข้อมูลข่าวสารความรู้ใหม่ทันสมัยข้อมูลความรู้ทุกสาขาวิชาทุกระดับความรู้ สอง สิ่งพิมพ์องค์การระหว่างประเทศ หมายถึงสิ่งพิมพ์และเอกสารที่ผลิตโดยองค์การระหว่างประเทศ เช่น เป็นแหล่งสำคัญสำหรับการศึกษาค้นคว้าวิจัยทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดทำแผนในรูปแบบต่างๆ เช่น รายงานการประชุม รายงานศึกษาวิจัย เป็นต้นค่ะ ดัชนีเป็นหนังสืออ้างอิงที่เป็นแหล่งข้อมูลเป็นแหล่งอ้างอิงประเภทที่บอกทราบว่าจะหาสารสนเทศจากแหล่งใดและจะไม่มีสารสนเทศที่ต้องการทันที แต่จะบอกแหล่งที่ให้บริการว่าสามารถสืบค้นสารสนเทศได้จากที่ไหน ดัชนีคือหนังสือที่รวบรวมรายการหัวข้อเรื่องหรือบทความในวารสารในหนังสือพิมพ์ค่ะ และวัสดุสิ่งพิมพ์ต่างๆ ที่ได้รับการเรียบเรียงอย่างมีระเบียบเพื่อช่วยให้การค้นหาสืบค้นข้อความ ข้อความสำคัญของหัวข้อเรื่อง หรือบทความที่มีต้องการอยู่ในวารสารค่ะ ดัชนีหมายถึงสิ่งที่บ่งชี้ไปยังแหล่งข้อมูล ซึ่งดัชนีนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือหรือหนังสือที่ได้จากรายการอื่น มีรายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อคำศัพท์ข้อข้อเรื่องหรือรายการอื่นๆที่มีความสำคัญมากกว่าอยู่หน้าของหนังสือเล่มเดียวกันหรือ หรืออยู่ในหนังสือพิมพ์เล่มใดก็ได้ หรือหน้าหนังสือวารสารสิ่งพิมพ์อื่นๆ เป็นต้นค่ะ ดิฉันนางสาวชื่นกมล กุลวงศ์ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ